ตัวนี้ก็ หย่อนไปเรียบร้อยนะครับ90นะครับก็ดูดน้ำอยู่ ต้องดูด ทิ้งให้หมดนะครับผม หย่อนไป90 เมตรโครงสร้าง ประมาณนี้ นะครับผม ใช้โมโนฮับเซลล์450 วัตต์ 6 แผ่นนะครับผม โอ้90 เมตรนะครับ ถือว่า โหดอยู่พอสมควร นะครับ นี่เลย ส่งงานนะครับที่ลาดลี90 เมตร สวนทุเรียนนะครับผม กำลังดูดไล่ น้ำอยู่ครับผม สนใจติดต่อที่วัดโซลาเซลล์ 0927445152 ไม่ไปแต่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ตอนนี้หย่อนลึกมากนะครับ90 เมตร สวัสดีครับ